สวัสดีค่ะ คนตาดีจะมองเห็นเพลี้ย มองปื๊ดจะเห็นเพลี้ยเลยค่ะ ที่อวดอยู่นี่ก็คือมะระขี้นก <laughs> ไม่มีเวลามาดูแลเลย วันๆเสียเวลาไปไม่ใช่เสียเวลา ใช้เวลาไปกับการไลฟ์ค่ะ ทั้งตัวเองไลฟ์แล้วก็ไปดูน้องๆเขาไลฟ์ นี่ จะมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ ให้สังเกตใบ เริ่มจะเป็นกรอบๆ ส่วนต้นที่เป็นใบอย่างเงี้ยคือต้นลัฟนะคะ ตอนนี้เขาโทรมแล้ว โอ้ลัฟนี่ถ้าหากตัดยอดออก ลัฟจะโทรม โทรมไปเลยค่ะ นึกว่าจะงามอีกแต่ไม่เป็นไร มีเม็ดเยอะ ต่อไปมาดูตรงนี้ค่ะ หน้าต่างเคลอะด้วยน้ำหวาน อุ้ยมีละอองฝน โอ้ ข้างล่างฝนตกค่ะ ข้างล่างฝนตก มีเม็ดฝนอยู่ที่ หอมจังเลย นี่เป็นจากนารายณ์นะคะ ไม่กล้าให้ดูใกล้ๆอีกเพราะว่าเพลี้ยมันเยอะ โอ้โห หอมจังเลย เนี่ย หอมดอกมะระขี้นก หอมจริงๆ นี่ไง นี่ เขาหันหน้าออกไปทางนู้น วันนี้ไม่มีแสงแดด วันไหนถ้ามีแสงแดดน่ะ ดอกมะระสีเหลืองสวย สวยพอๆกับดอกบวบ ไม่มีไม้ ลงไปข้างล่างเนี่ย มันจะมีไม้เยอะแต่ไม่มีเวลา <laughs> ช่วงนี้ไม่มีเวลาลงไปหอมจังเลยเนี่ยค่ะ หอมหอม นี่ นี่ เนี่ยไม้มียอดด้วยนะคะ โอ้โห ตรงนี้ โอ้สวยจังเลย ยอดมัน ดอกมะระ รุ่นแรกก็มีดอกแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาถ่ายคลิป จะมีลูกหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ที่กระจกอ่ะ ที่เป็นเคลอะนั่นอ่ะ เห็นไหมคะ น่ะ เนี่ยค่ะ เป็นน้ำหวานจากเพลี้ยนะ นี่ ถ้ามองเห็นเพลี้ย ต้องมองเห็นแน่นอนคนที่ตาดีๆ แต่ป้ามองไม่เห็น นู่น โห ยาวไปตรงนู้นอีกนะนั่นนะคะ ยาว ส่วนเนี้ย อันนี้คือ ห่านงอก ห่านงอกสูงสูงท่วมหัวเลย ถ้าหากเด็ดยอดตรงนี้นะคะ ตรงที่ เห็นข้อที่มีใบไหมคะ ที่มีก้านใบค่ะ ตัดให้ต่ำกว่าก้านใบลงมา เอาไปปักดินก็จะได้ต้นใหม่ มีประโยชน์มากโดยเฉพาะ มีประโยชน์มากมายลงไป ค้นดูนะคะว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง งามมากเนี่ย ไม่มีเวลาเอาเข้าลงกระถาง พูดแต่ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา ดูสิ ส่วนอันเนี้ยค่ะ เป็นลิ้นมังกร นี่ก็สูงท่วมหัวเลย ลิ้นมังกรเนี่ยดีนะคะ ช่วยฟอกอากาศ เนี่ยดูสิ นี่ ฮว่านง็อกค่ะ โห งามจังเลย หอมด้วย หอมหอม อยากให้ติดลูก เนี่ยลองปลูกจากเม็ดที่เก็บไว้ กี่ปี 3 ปี 3 ปี ก็ยังติด หมายถึงว่าเพาะแล้วงอกค่ะ เพาะเป็นกำเลยนะ ส่วนใบหอมญี่ปุ่น ให้ดูแค่นี้แหละค่ะ แมวเข้ามานั่งในกระถาง <laughs> ที่ให้ดูแค่นี้เพราะ <laughs> ตรงกระถางมันรกจริงๆค่ะ มองไม่เห็น ไม่ได้สวมแว่นก็เลยมองไม่เห็นตัวเพลี้ย มันต้องมี เนี่ยเห็นไหม ที่เป็น มันจะเหนียวเลยนะเนี่ยค่ะ โอ้โห เหนียวมาก มี อ๋อ อันนั้น ยอดนี้ไม่ใช่มะระนะคะ เป็นยอดผักปลัง อีกหน่อยยอดผักปลังก็จะขึ้นตรงเนี้ย อันนี้คือที่หมุนมูลี่ แล้วมันก็จะมีเชือกสำหรับ ดึงมูลี่ขึ้นแล้วก็ปล่อยมูลี่ลงก็ไม่รู้จะพูดยังไง หอมจังเลย โอ้ นี่ แปะตำปึง นี่แหละมะระขี้นก แบบจิ๋วเลยนะคะ โอ้ ต้นนี้คงต้องตัดทิ้ง ต้องถอน แล้วก็เอาเม็ดมาโรย โถ อุตส่าห์ดีใจว่าเด็ดแล้วก็ตัด ไปกิน ตัดยอดไปกินแล้วเขาจะแตกเป็นพุ่มมันไม่ใช่ จะค่อยๆเหี่ยว มะระตรงนี้ไม่มีดอก โอ้ อากาศวันนี้ฝนตก อุตส่าห์ตั้งใจ วันนี้อุตส่าห์อยากจะ ออกไปข้างนอกแล้วก็ ไปดู พูดติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้ค่ะรำคาญตัวเอง พูดติดติดขัดขัด อุ้ย โห ดินแห้ง เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำมารด ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ ฝนตกในช่วงนี้ค่ะ ดีใจบอกปีนี้ฝนดีแน่ เห็ดเยอะแน่นอน เพราะว่าฝนตก โอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูนี่ค่ะ ยาวมาถึงนี่นะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นึกว่าเป็นห่านงอก นึกว่าเป็นแปะตำปึง แต่พอ ใบหอม อ้าว ใบหอมหักซะแล้ว ดึงใบหอมออก เดี๋ยวดึงใบหอมออกก่อนนะคะ นี่ ดูสิ หูเสือ ยาวเฟื้อยมาเกือบ2 วา เอ้ย เกือบ1ช่วงแขนค่ะ ไม่ได้สวมแว่นนึกว่าเป็นใบ จากนารายณ์ที่แท้เราเป็นหูเสือ ใบหอมหัก นี่ ใบหอม ทนมากเลย4 ปีแล้วนะ หอมญี่ปุ่นต้นเนี้ย ทนจริงๆ ผักปลังกำลังเกิดมาเยอะเลย โห เยอะเลย นี่ไง ดูให้ดีๆ นี่มันเป็นผักปลังนะคะเนี่ย นี่ เกี่ยวตัวเอง ไม่มีอะไรให้เกี่ยวเขาก็เกี่ยวตัวเขาเอง ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ อุ้ย <laughs> ว่าจะให้ดูต้นข้าวเม่า นะ ใบเริ่มแตกแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า เผื่อ มะระขี้นกมีลูก ไว้มาลุ้นกันว่าจะติดลูกไหม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ